เคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PT Chanel อีกแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนจากช่องเรานะครับ โอเค มาดูกัน คือวันนี้ผมก็จะมานี่นะครับ รีวิวหมวกใบใหม่ของเรานี่เองนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นหมวกแบรนด์โรนินนะครับ เหมือนจะเป็นลายลายหิมะนะครับ ของเหมือนมันจะก๊อป เอ จี วี นะ อืม แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่ามันก็ดูไม่กองแกงเท่าไหร่ <coughs> โอเค หมวกใบนี้นะครับ ผมจะเปิดราคาฮะ ที่หนึ่งพันบาทครับ ที่เราซื้อมานะ หนึ่งพันใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิด หนึ่งพันบาทครับใบนี้ <coughs> แต่เป็นแบรนด์โรนินนะครับ ปกติราคาน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งพันสามพันสี่นะครับ ประมาณนี้ โอเค แต่ใบนี้ผมได้มาหนึ่งพันบาทนะครับ โดยซื้อมาจากพี่คนหนึ่งนะ อันนี้เป็นหมวกมือหนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่มือสองนะ ราคาหนึ่งพันบาท <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมวกหนึ่งพันบาทนั้นเขาให้อะไรมาบ้าง ไป มาดู โอเค ทุกคนใบนี้นะหนึ่งพันบาทนะ เอ่ออย่างแรกเลยที่ผมเห็นเลยนะ นี่ ชิวเป็นสีดำนะครับ โอเค แล้วจุดที่สองนะข้างบนนี้ข้างบนนี้นะเนี่ยสามจุดนี้นะ จุดนี้จะเป็นเอ่อช่องลมเข้านะ นี่วิธีเปิดนะ ดันมาข้างหลัง นี่ ดันมาข้างหลังนะ แล้วปิด จะเป็นการเปิดปิดช่องลมนะเหมือนกันสองด้านนี้ก็เหมือนกัน ต้องการให้ดึงขึ้นนะครับเป็นการเปิด แล้วก็ปิด โอเค เหมือนกัน เหมือนกันนะ ข้างบนเหมือนกัน <coughs> แล้วก็ตรงนี้นะ ทุกคนข้างล่าง เห็นไหม ทุกคนจะเห็นนะ ข้างล่างอ่ะ มันจะมีช่องลมอีกเหมือนกันข้างล่างแต่ผมติดกล้องไว้นะ ผมก็เลยต้องปิดไว้ <coughs> โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นี่อีกจุดหนึ่งตรงนี้ นี่เขาเป็นช่องลมที่ปลายลมออกจากหมวกเรานะ ประมาณนี้ มาดูรอบหมวกก่อน รอบหมวกกันว่ามันสวยแค่ไหนนะ อืม โอเคครับทุกคนก็ดูรอบกันแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้นะ สปอยเลอร์นี้นะ เท่าที่ดูนะ มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะ เป็นน็อตพลาสติกนะ ไขออกได้ แบบใครอยากเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหลืองอะไรก็ นี่ไขน็อตตรงนี้สองตัวนะ ไขออก แล้วก็เปลี่ยนได้เลย <coughs> อ่า ที่สำคัญตัวนี้นะ นี่ ผ่านมาตรฐานมอกด้วยนะทุกคน โอเค ราคาหนึ่งพันบาท โคตรคุ้ม โอเคจ้ะ นี่ทุกคนเห็นข้างไหม นี่โลโก้เขานะครับ แบรนด์โรนินนะ ไอ้สามสีนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฝรั่งเศสหรือเปล่านะ หรือว่าผลิตในฝรั่งเศสหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็สวยดี สวยดี <coughs> <coughs> เดี๋ยวเรามาแนะนำกันหน่อยนะ ตรงชิว ก็คือแบบกลางวันนะผมว่านะ ขี่น่าจะโอเคเลย แบบแดดแรงๆอะไรอย่างนี้นะ แต่กลางคืนผมว่านะ น่าจะต้องเปลี่ยนชิวหรือไม่ก็เปิดกระจกนะ เวลาขับขี่อ่ะ เนี่ย เปิดกระจก เวลาขับขี่นะ เพราะว่ามันดูแล้วน่าจะมืดมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ดูกันเลย <laughs> ว่ามันมืดแค่ไหนนะ อันนี้ อันนี้คือผมอยู่ในบ้านแล้วเปิดไฟด้วยนะ โอเคครับ ก็คือเปิดไฟอยู่ในบ้านอะไรแสงแดดประมาณนี้แหละอ่ะคือประมาณนี้นะ มันก็โอเคยังมองยังพอมองเห็นอยู่ อืม ก็มองเห็นอยู่นะเออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกัน ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ นี่ก็จะเป็นชุดข้างในนวมนะครับ เท่าที่จะสัมผัสดูนะ คือแบบว่านวมก็นิ่มนิ่มอยู่ นิ่มใช้ได้เลยนะ <coughs> สำคัญเออที่สำคัญเลยนะทุกคนคือแบบแบรนด์นี้เขาให้นี่นะครับ สายล็อกเป็นแบบ ดี ดี Link นะ เป็นห่วงอะ่ะ เข้าสองออกหนึ่งนะ โคตรเท่ ปกติอ่า ดี ดี Link นะ จะให้หมวกราคาประมาณสามสี่พันขึ้นใช่ไหมทุกคน แต่ใบเนี้ยราคาแค่พันเดียวนะ เขาให้ห่วง ดี ดี Link มาด้วย นี่ นี่นะครับห่วง ดี ดี Link เข้าสองออกหนึ่งนะทุกคน ถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวผมทำคลิปแยกสอนเอาไว้ให้นะ ว่ามันใช้งานยังไง ก็คือแบบมันมันใช้งานไม่ยากหรอกทุกคนนะ จากประสบการณ์ที่ผมทำงานร้านขายหมวกกันน็อกมานะ อืม นวมตัวนี้นะ ราคาหนึ่งพันบาทคือสามารถซักถอดได้ ถอดซักได้แหละเออเอาไปซักเอาไปตากแดดแล้วก็มาประกอบคืนได้นะทุกคน <coughs> ตัวนี้ผมขอไม่ถอดให้ดูนะ เพราะว่าผมใส่บลูทูธกับไมค์ไว้ข้างในนะ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะในการรื้อ <coughs> หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะหมวกใหม่ของเรา ส่วนเรื่องการทดสอบนั้น เดี๋ยวเราท้ายคลิปจะทำให้นะท้ายคลิปเดี๋ยวไปลองขี่ดูว่าเป็นไง <coughs> กล้องตัวนี้นะครับ กับสายแปลงไมค์พวกนี้ก็ผมทำคลิปไว้ละไปไปดูกันได้นะคลิปเก่าๆอ่ะมันก็ไม่เก่ามากเท่าไหร่นะคลิป โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่โดยรวมก็คือแบบว่า สภาพสวยนะทุกคนกริบๆเลย เนี่ย ราคาหนึ่งพันบาท โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็นี่นะอยู่กับร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ของเราอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทดสอบหมวกกันนะ คือเสียงผมจะหายใจแรงนิดนึงนะเพราะว่าผมใส่โมงอยู่นะ นี่วอร์มเครื่องก่อน เดี๋ยวเราไปซัดกัน ความเร็วอาจจะแบบว่าสักประมาณแปดสิบร้อยนะ ทดสอบดูว่า หมวกเราจะกันลมได้แค่ไหนนะ บวกกับผมเออใส่ไมค์ไว้บนหัวเลยนะ บนหัวเลยนะครับ ว่ามันจะกันลมได้ไหมเพื่อใครแบบว่าทำช่อง YouTube แล้วอยากจะติดไมค์แบบผมดูนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วย อันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้จะเป็นไงนะ เดี๋ยวไปลองกัน กับเจ้า ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ โอเคไปเริ่ม แต่เราไปลองแถวแบบวงเวียนใหญ่นะ วงเวียนใหญ่แล้วกัน ใกล้ๆก็ดูสภาพแล้วฝนก็จะตกด้วย อันนี้ผมเปิดคิวอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอถนนใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมจะปิดคิวนะ เสียงลมจะดังนิดนึงนะ โอ้อากาศตอนนี้เริ่มจะเย็นแล้วนะไม่รู้ว่าฝนน่าจะตกแล้วมั้งทุกคน เรารีบไปดีกว่า ฝนลงแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนลงแล้ว เดี๋ยวเรา บ้านดีกว่าเดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่ม มาถึงวงเวียนวงเวียนใหญ่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้านี้กัน ไปเข้าแยกบ้านแขกนะเพราะว่า ตอนแรกผมกะว่าจะเข้าวงเวียนแล้วไปออกลาดย่านะทุกคนแต่ว่าฝนน่าจะตกก่อน เพราะตอนนี้ก็เริ่มลงเม็ดแล้วผมก็จะตกหนักนะเพราะกล้องผมไม่ได้ ใส่เฮาซิ่งกันน้ำไง ก็เลยแบบรีบกลับบ้านก่อนดีกว่านะ ก็การทดสอบก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าสิบนะ ความเร็วที่ผมใช้ในการทดสอบนะ ก็โอเคทุกคนก็ทีนี้น่าจะจบประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไป กลับบ้านดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง พี ที Channel กันด้วยนะครับแล้วก็ ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิป ใต้คลิปนี้เลยคอมเมนต์มาอยากให้ผมทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อนะติดตามกันไปก่อน อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ เออผมอาจจะได้อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบคุณภาพเหมือนช่องอื่นนะผมก็ไม่ได้เก่งด้านตัดต่อเท่าไหร่ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้แหละทุกคน โอเคครับบ๊ายบาย